อืม เอามันท่านี้แหละ กว่าจะได้แต่ละตัว ต้องถ่ายซะหน่อย ถึงตัวไม่ใหญ่แต่ก็เล้าใจ <laughs> เออ ตัวแรก จะมืดอยู่แล้วเพิ่งจะได้ตัวแรกเนี่ย ไม่เข้าปากตัวนี้นะติดโคนหนวด ติดโคนหนวดเฉยเลย ลุงเหน่งก็ไม่ได้ออกตกมานานแล้ว ที่ลงไปก็เป็นคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้แต่ยังไม่ได้ลง แล้วก็หยุดมาน่าจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย เมื่อวานออกมาก็ได้ได้กุ้งไป สักเจ็ดแปดตัวมั้ง ตัวสวยๆสามตัวนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกกุ้งตกปลา ไซส์เล็ก เมื่อกี้ก็เพิ่งจะได้ตัวนึงออกมาสักครึ่งชั่วโมงแล้ว เพิ่งจะได้กุ้งตัวเดียว น้ำมันก็ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ไง แต่ปลานี่เยอะมากปลากด เมื่อกี้ก็ได้ปลาบูเขาเรียกอะไร ตัวมันเหมือนพวกปลาบูขนุนน่ะ ปลาบูจากอะไรเนี่ยที่มันมีเกล็ดสากๆตัวดำๆอ่ะ ที่ก็ได้มาตัว แหมอยู่ซะน้ำลึกเลย พวกนี้จะเป็นปลาน้ำกร่อยนะ ถ้าน้ำจืดไม่ไม่เจอไม่มีตัว ทีนี้ ปีนี้น้ำทะเลหนุนจัด น้ำทะเลเยอะ ปลาชนิดนี้มันถึงได้เข้ามา ก็ปลาทะเลก็เข้ามา ปลาน้ำกร่อยที่อยู่ทางปากน้ำแม่กลองเนี้ย มันก็เข้ามากัน ปลาน้ำจืดก็ ไม่มี ล่นขึ้นไปข้างบนหมด ขึ้นไปทาง บางคนทีบางนกแขวกอะไรนู่น บางน้อย ขึ้นไปทางนู้นหมด แถวนี้เลยไม่มีตัว เจอก็พวกปลากดเล็กๆเนี่ย รู้สึกว่าจะได้ขึ้นมาตัวแล้วเนี่ย น่าจะเป็นปลากดละมั้ง ลูกลูกมันน่ะ นี่ไง เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะ เมื่อวานนี้น้ำขุ่นนะ หนึ่งได้ไปเจ็ดแปดตัว วันนี้ น้ำใสอีกแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวขุ่น เดี๋ยวใส เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวก่อย เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืม เจอแต่ลูกปลากด มาอีกแล้วลูกปลากด แป๊วแวว เกี่ยวหนวดขึ้นมา ตัวพอคำพอดีคำเลยมั้งเนี่ย อย่างนี้ต้องแดดเดียว <laughs> เดี๋ยวลุงเหน่งย้ายที่ก่อน ลุงเหน่งอุตส่าห์ไปเตรียมเหยื่อกุ้งฝอยมานะเนี่ย ดูดิ แต่ดีนะที่เอามาไม่เยอะ นี่ก็สักสามสิบตัวนะ เมื่อวานน้ำขุ่นไง เอากุ้งฝอยมาตกเผื่อจะได้ไอ้แก่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่พอมาวันนี้น้ำใส เป็นอย่างนั้นไปอีก ต้องรอมืดอย่างเดียว ลืมไฟมาอีกแม่มัน ให้มันได้อย่างนี้สิ อืม ใส่ก็ต้องมั่วๆเอาแล้ว ผลงานคืนนี้ก็คงจะได้แค่ตัวเดียว สรุปแล้วแห้ว สามวันดีสี่น้ำใส งงไปหมด สรุปว่าก็ได้แค่ตัวเดียว วันนี้ก็เลยออกมาเดินเล่น อยู่หน้าเซเว่น โหไฟมันจ้า เอาไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ตกเป็นพิธี จะได้รู้ว่าเออ น้ำเป็นยังไง คนที่อยากจะมาก็อยากจริงๆ <laughs> ไข่คันมือแย่ แต่ทำไม่ได้น้ำเป็นสภาพนี้ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน โชคดี มีมีความสุข มีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ